สำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์ พระประจำวันเกิดพระปางนาคปก บรรเทาทุกข์ ถอดคุณไสยศาสตร์ มีวัฒนถาวรด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติ เขาบอกว่าพระปางนาคปกนี้ เป็นพระพุทธรูปที่อยู่ในพระอริยบท ประทับนั่ง ขัดสมาธิ หงายพระหัตถ์ทั้งสอง วางช้อนกันบนพระเพลาหรือตัก พระหัตถ์ขวาซ้อนทับพระหัตถ์ซ้าย เหมือนปางสมาธิ แต่มีพญาพญานาค ขดล่างเป็นวงกลม เป็นพุทธบัลลังก์ และแผ่พัง ปกคลุมอยู่เหนือพระเศียร บทสวดของ พระประจำวันเสาร์ ให้ตั้งนะโมสามจบ แล้วตามด้วยโสมานะกะลิถาโถ สิบจบตามกำลังพระวันเสาร์ นะคะ เราจะรู้ได้ไงว่าปีนี้สีอะไรดีสำหรับตัวเรา อย่างเช่น เกิดวันที่ สิบเก้า สิงหา นะคะ สองห้าหกหก นะคะ วันจันทร์เป็นบริวาร นั่นไปถึงว่าตั้งแต่เกิด ตั้งแต่เกิดวันแรกเลยนะคะ จนถึงหนึ่งปี จนถึงวันที่ สิบหก สิงหา สองห้าหกเจ็ด นั่นหมายถึงว่าปีนั้นบริวารเราจะเปลี่ยนจากสีเหลืองกลายเป็นสีชมพู นะคะ พออายุสามขวบ จะกลายเป็นสีชมพู จะกลายเป็นสีเขียว ลักษณะนี้นะคะ ในการกำหนดวัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยว เข้าไปเปิดดูตามวันเลยนะคะ ว่าอายุเราณช่วงนี้อยู่ช่วงเวลาอะไร สีอะไรเหมาะกับเรา สีอะไรที่ไม่เหมาะกับเรา สีอะไรที่เป็นโทษหรือใส่แล้วไม่ดี เราควรละเว้นไว้นะคะอ่ะ สำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์อายุ เก้า ปี สิบแปด ยี่สิบเจ็ด สามสิบหก สี่ห้า ห้าสี่ หกสาม เจ็ดสอง ปีนี้สีแห่งเดช เดชนั่นหมายถึงมีชื่อเสียงอำนาจวาสนาบารมีตำแหน่ง การมีอิทธิพล ความเป็นใหญ่ความก้าวหน้าความน่าเชื่อถือ ให้ใส่สีส้มหรือสีแสดไป จะไปคุยในเรื่องของความสำเร็จโชคลาภทรัพย์สินเงินทอง ความกำไร ความสมหวัง ความเจริญร่ำรวย ความสมบูรณ์ ความเป็นสิริมงคล ให้ใส่สีเทาสีดำไป จะไปคุยในเรื่องของหลักฐานบ้านช่อง ทรัพย์สินเงินทอง มรดกเลือกสวนไร่นา ให้ใส่สีฟ้าไป ไปหาผู้ใหญ่ให้ผู้ใหญ่ช่วยเหลือในเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงาน การเงิน ให้ใส่สีเหลืองไป สีที่ไม่ควรใช้ปีนี้เลยคือสีของดาวอังคารหรือสีชมพู เป็นสีแห่งกาลิกินี แปลว่าปีนี้ให้ระวังเรื่องความเดือดร้อน ถูกอุบัติเหตุได้รับของมีคมเลือดตกยางออก เดือดร้อนจากคนในเครื่องแบบ เสริมดวงชะตาชีวิตให้กับตัวเองด้วยใส่บาตรอาหารเป็นเส้นวุ้นเส้นก๋วยเตี๋ยว ยารักษาโรค ชุดยาสามัญประจำบ้านของมีคม เช่นมีดโกนหนวดหรือรองเท้า ทุกๆวันอังคารไม่ทานเนื้อสัตว์ สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไปไหว้รอสามหรือรัชกาลที่สามเพื่อเป็นความสิริมงคลให้กับ สำหรับผู้ที่มีความสนใจในวิชาโหราศาสตร์ สามารถนะคะศึกษาได้ทางออนไลน์ YouTube นะคะ โดยใช้ชื่อพื้นฐานนะคะ คือกานดาโหราศาสตร์ไทย หรือกานดาโหราศาสตร์ไทยภาคพยากรณ์นะคะ ใน YouTube จะสอนตั้งแต่เริ่มแรกเลยสำหรับคนที่ไม่มีความรู้ในเรื่องของโหราศาสตร์ไทยนะก่อน เป็นการปูพื้นฐานนะคะ แล้วก็โหราศาสตร์ไทยภาคพยากรณ์เนี่ยเป็นแนวทางการพยากรณ์ว่าจะจะพยากรณ์ยังไงดี เริ่มหัดพยากรณ์นะคะ อาจารย์กานดาเปิดสอนโหราศาสตร์ไทยระดับขั้นต้นนะคะสำหรับผู้ที่มีความสนใจในวิชาโหราศาสตร์สำหรับคนที่สนใจในเรื่องการเรียนโหราศาสตร์ไทยนะคะ แล้วในส่วนเบื้องต้นเรียนมาแล้วนะคะ แล้วก็หัดพยากรณ์มาแล้ว เราจะเริ่มการพยากรณ์ดาวจรนะคะ ให้รู้ว่าจากว่าดวงเนี่ยแต่ละดวงเนี่ยเป็นยังไงบ้าง โดยการใช้ดวงจริง แล้วก็เหตุการณ์นั้นๆที่เจ้าชะตาจะเกิดอะไรกับเขานะคะ ถ้าสนใจอย่าลืมนะคะ โทรมาที่ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ห้า ห้า เก้า หก ห้า หนึ่ง นะคะ ติดต่อมาได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ